ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนกันในบทที่ 4 นะคะ เรื่องการบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีในวงเล็บนะคะในนี้นักเรียนมาดู ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าครูขอแนะนำที่เป็นสแกนนะลูกมันจะเราสามารถศึกษาค้นคว้าใน สื่อการเรียนของนักเรียนที่นักเรียนใช้ในการเรียนได้นะคะเช่นโทรศัพท์ตรงนี้นักเรียนสามารถสแกนเข้าไปได้นะคะทีนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การคำนวณนะคะ การคำนวณที่มีหลายขั้นตอนคืออะไรลูก ที่ผ่านมาคือเราจะเห็นว่าตัวเลขของเราจะมีหลายชุด ใช่ไหมคะหลายคนสงสัยนะครูคะหนูจะทำตัวไหนก่อนครูครับหนูจะทำผมจะทำตัวไหนก่อนใช่ไหมคะเขามีหลักนะคะเขามีหลักทีนี้ ตรงนี้นะคะลูก มาดูในหนังสือเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโจทย์ 2 บวก 3 บวก 4นะคะ2บวก3บวก4เวลาผลลัพธ์ตามลำดับขั้นการคำนวณนะคะ เราจะคำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะ ซ้ายไปขวา ทีนี้ เราคำนวณอันนี้ในกรณีที่เป็นบวก นะคะลูกในกรณีที่เป็นบวกนักเรียนสังเกตดีๆนะ แล้วก็จากซ้ายไปขวาเราก็เริ่มจาก ถ้าเราจะเขียนวงเล็บก็ได้นะคะ วงเล็บก็ที่อันนี้คือขั้นที่1เอานำ2บวก3เท่ากับ5เราใส่คำตอบตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็ นำ5มาบวกกับ4เป็นอันนี้คือขั้นที่1นะคะ ส่วนอันนี้คือ และผลลัพธ์ที่ได้ก็เอามาบวกกับ4ก็จะเป็นขั้นที่2นะคะ เรานำ5บวก4นำ5บวก4เท่ากับ9ผลลัพธ์ตรงนี้ นะคะ ถัดมาอันนี้ในกรณีที่เป็นบวกนะคะ บวกเราสามารถบวกจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรามาดูอย่าง ตัวอย่างอย่างอื่นกันต่อนะคะ อันนี้ก็เราใส่วงเล็บนะคะ ขั้นที่1ก็ได้นะคะ1แล้วก็นำผลลัพธ์ จากขั้นที่1นะคะ มาบวกกับ2ก็จะเป็นขั้นที่2ก็จะได้คำตอบเท่ากับ9เราจะเห็นว่าการบวกเนี่ยสามารถสลับที่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเปรียบเทียบผลลัพธ์ลูกคำตอบเท่ากัน คำตอบเท่ากันนะคะ จากซ้ายไป ขวา ใช่ไหมคะลูกคำตอบเท่ากัน เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนเป็นคำตอบที่เท่ากันนะคะ แต่การคูณก็เช่นกันนะคะการคูณเช่นกันเราจะนำขั้นที่1แบบนี้ก็ได้นะคะเอา4มาคูณกับ2ทำเป็นวงเล็บก่อน4คูณ2เท่ากับ8นะคะคือขั้นที่1และก็5ก็นำผลคูณนะคะจากขั้นที่1มาคูณกับ5ก็จะเท่ากับ8คูณ5เท่ากับ40นะคะหรือ เอานำ2 คูณกับ 5
คุณครูคะต้องเขียนตามคุณครูไหมคะ
ยังค่ะฟังอธิบายก่อนเดี๋ยวครูเว้นจังหวะให้เขียนนะคะ นี้ นำ2คูณ5นะคะ2คูณ5เท่ากับ10ใช่ไหมคะลูก2คูณ5เท่ากับ10และนำผลคูณจากขั้นที่1นะคะจากขั้นที่1มาคูณกับ4นะคะหรือเราจะเขียนเป็นขั้นที่1ขั้นที่2เหมือนที่ครูเขียนข้างบนก็ได้นะคะ ก็จะเท่ากับ40จะเห็นว่า อันนี้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะทีนี้เรามาสังเกตอย่างหนึ่งข้อที่3กับข้อที่4ก็คือการลบกับการหารใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าขั้นที่1นะคะขั้นที่1นำ6ลบ3นะคะขั้นที่1 6ลบ3ก็จะเท่ากับ3และนำผลลัพธ์จากขั้นที่1นะคะมาลบ2ก็จะเหลือ1ใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตตรงนี้ไว้นะคะที่ครูวงกลม ถัดมาแต่ถ้าจากขวาไปซ้ายบ้างล่ะ จากขวาไปซ้ายนะคะ3ลบ2 3ลบ2นะคะ3ลบ2อยู่ในขั้นที่1นะคะก็จะเท่ากับ1ใช่ไหมคะลูกนำผลลัพธ์จากขั้นที่1มาลบกับ6 6ลบ1เหลือ5คำตอบเท่ากันไหมคะ คำตอบเท่ากันไหมคะคำตอบไม่เท่ากัน นะคะคำตอบไม่เท่ากันดังนั้น นักเรียนคิดว่า1หรือ1หรือ2เป็นคำตอบที่ถูก ข้อที่3ค่ะลูกนะคะ1 1หรือ5เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบอันไหนคำตอบที่ถูก ข้อ1หรือข้อ5เป็นคำตอบที่ถูกคะ คุณครูให้เพชรมาร์กไว้นะคะเดี๋ยวฟังการสังเกตในขั้นถัดไปการหารก็เหมือนกันนะคะขออ่านนี้ขอไปเร็วหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าการลบกับการหารนะคะมันจะมีหลักเขาเรียกว่ามี การหลักการคำนวณนะคะการหารก็เหมือนกันถ้าเรา หาร ใส่วง ขั้นไม่ถูกกับผลลัพธ์นะคะนักเรียนดูผลลัพธ์ตรงนี้จะแตกต่างกันเลย นะสังเกตดีๆนะคะ มาดูถัดไปนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าการคำนวณ2ขั้นตอนโทษทีค่ะ2ขั้นตอนที่เป็นบวกหรือลบคูณหรือหารนะคะ ผลลัพธ์ที่เท่ากับผลลัพธ์จากจากที่เราคิดนะคะ เป็นคำนวณจากซ้ายไปขวา ดังนั้น จากซ้ายไปขวา ช่องไหนที่เราจะใช้คะลูก ช่องที่1ใช่ไหมคะ เวลาเราคำนวณดูจากซ้ายไปขวามือนะคะ
อืม
นะคะ ทีนี้นักเรียนดูในแบบฝึกหัดที่170เปิดหน้า175เดี๋ยวคุณครูให้บันทึกลงในสมุดทำไปพร้อมกันนะคะ ดูโยงเส้นลำดับขั้นการคำนวณ แล้วก็เติมเครื่องหมายคำนวณ อยู่ในหน้า175
170เท่าไหร่นะคะ
175ค่ะลูก
75
ค่ะ175ข้อที่1นะคะ โจทย์นะคะ จะใช้ เหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่เลยนะคะทีนี้ดูนะคะ โยงเส้นแสดงลำดับขั้นการคำนวณนะคะ และเติมเครื่องหมายการคำนวณนะคะ โจทย์ 560,134 ลบ 281,329 บวก 149,087มาดูจากโจทย์ข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกตครูขอสรุปให้ตรงนี้ให้ฟังเลยนะคะ การคำนวณเนี่ยที่มีมากกว่า1ขั้นตอน และก็เขาไม่ได้มีวงเล็บมาให้ใช่ไหมคะ มีข้อตกลงมีข้อตกลงนักเรียน ดูในหน้า175ด้านบนพร้อมๆตรงนี้ค่ะลูกนะคะ ตรงนี้เป็นหลักลูกเขาเรียกว่าหลักการคิดนะคะ นักเรียนต้องอันเนี้ยต้องจำเห็นที่คุณครูวงกลมให้ไหมคะ อันนี้คือต้องจำนะคะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ การคำนวณขั้นที่1ดูนะ มันจะมีขั้นหนึ่ง ถ้าในกรณีที่คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะ ถ้ามีคูณหรือหารคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่2บวกหรือลบก็ให้คำนวณจากซ้ายไปขวา เช่นกันนะคะ เหมือนอย่างกับว่าถ้ามีการคำนวณ2ขั้นตอนที่ในกรณีที่สมมุติถ้าเป็นบวกกับหาร บวกกับหาร เราต้องทำอะไรก่อนลูก ถ้าเป็นบวกกับหารเราต้องทำอะไรก่อนคะ พอจำได้ไหมหลัก ถ้าเป็นในกรณีที่โจทย์นะคะ เป็นบวกกับหาร
ก็จำนวนย้ายไป ซ้ายไปขวา
เราก็ต้องทำ อะไรก่อนลูก
จากซ้ายไปขวา
เราต้อง ทำเป็นบวกกับหารจากซ้ายไปขวาก่อนถูกต้องค่ะ ลงมือทำข้อที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวครูเฉลยพร้อมกันนะคะ ทำข้อที่หนึ่งค่ะลูกลอกโจทย์เลยค่ะ ตัวอย่างเนี่ยจะอยู่ในตรงนี้นะคะลูก นี่อันนี้คือตัวอย่าง เห็นที่ครูวงกลมไหม ตัวอย่าง
ทำในสมุดใช่ไหมคะ
ทำในสมุดค่ะ อย่าลืมนะคะ หลักคือข้อสังเกตนะคะ ระหว่างที่นักเรียนบันทึกลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมฟังไปพร้อมด้วยกันนะคะ
ครูคะสมุดที่เขียนวันที่ใช่ไหมคะ
สมุดค่ะลูกสมุดที่เขียนนะคะลูก หรือใครไม่มีสมุดก็ ทำลงในแบบฝึกหัดไม่ใช่โทษทีค่ะทำในหนังสือได้เลยนะคะ หนังสือในหน้า75ถ้าไม่ลอกโจทย์ก็ทำในหนังสือหน้า75แต่ให้นักเรียนต้องโยงเส้นนะคะโยงเส้นแบบนี้ลูก ระหว่างฟังไปด้วยก็ เขียนฟังไปพร้อมด้วยนะคะทีนี้เขียนไปด้วยฟังไปด้วยทีนี้นักเรียนมาดูการสังเกตตรงนี้126,480 ลบ 2,560 คูณกับ32ข้อสังเกตตรงนี้ใช่ไหมคะถ้ามีคูณหรือหารเราทำคูณกับหารก่อน ถ้ามีคูณกับหารเราจะทำคูณกับหารก่อนใช่ไหมคะลูกดังนั้นคูณกับหารอันไหนล่ะ อันนี้ไงคะเราก็ใส่วงเล็บอันนี้คือขั้นที่หนึ่ง นะคะคือขั้นที่หนึ่ง ใช่ไหมเอ่ยก็นำ 2,560 คูณกับ32ก่อนนะคะก็คือขั้นที่หนึ่งและนำผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากการคูณมาลบนะคะกับ 126,480 ก็คือขั้นที่2นะคะนักเรียนจำหลักไปนะลูกถ้ามีคูณหรือหาร เราทำคูณกับหารก่อนแต่โดยคำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะ เราต้อง ดูเครื่องหมายด้วยลูกเครื่องหมายบวกลบคูณหรือหารต้องดูเครื่องหมายด้วยนะคะ ครูขอไปเลยนะคะ เพราะว่าเหลืออีกเวลาอีก10นาทีนะคะ เหลือเวลาอีก10นาที เพราะว่าซูมมันจะตัดลง ขอไปเร็วนะคะ ใครที่ไม่ทันนักเรียนโยงเส้นตามคุณครูเฉลยให้ตอนนี้เลยค่ะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ หรือใครไม่ทันอันนี้เป็นคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังนะคะ คลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังเดี๋ยวนักเรียนสามารถไปดูย้อนถ้าไม่เข้าใจบทเรียน นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังได้นะคะคุณครูเฉลยให้2ข้อนะคะลูกมาดูโยงเส้นลำดับขั้นการคำนวณและเติมเครื่องหมาย การคำนวณใช่ไหมคะนักเรียนดูหลัก ในข้อนี้คือมีบวกกับ ลบ ใช่ไหมคะโทษทีมีลบกับบวกมีลบกับบวกขั้นที่1นะคะเราก็จากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีการคูณข้อที่1ไม่มีการคูณเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวามือ นะถ้าเกิดว่าครูทำเป็นวงเล็บไปนักเรียนจะเข้าใจขึ้นนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือขั้นที่1ขั้นที่1จากโจทย์เราก็เขียนว่าจากโจทย์มีลบ และบวก นะคะจากโจทย์มีลบและบวกลำดับขั้นการคำนวณนะคะขั้นที่1ขั้นที่1ก็คือลบก่อนตรงนี้นักเรียนก็เอามาลบ แค่นี้เองนะคะขั้นที่2ขั้นที่2นำผลจากขั้นที่1ที่เราลบได้นะคะมา บวกกับ 149,087 ก็จะเป็นขั้นที่2อันนี้ยังไม่หาคำตอบนะลูกแต่เราให้รู้หลักนะคะเรารู้หลักการคำนวณก่อนพอมาดูข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2จากโจทย์มีอะไรลูก มีบวกกับ หารเราก็ใส่จากโจทย์มีบวก และหาร ใช่ไหมคะเราก็เติมลงไปตรงนี้ลูก ที่ครูวงกลมเราเติมลงไปได้เลยค่ะในหนังสือ นะคะจะได้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวครูจะสั่งแบบในการบ้านในแบบฝึกหัดของเราเล่มสีขาวนะคะ ลำดับการคำนวณนะคะ ให้เราสังเกตข้อนี้มีบวก และหารมาดูตรงนี้ลูกที่กฎที่เขาบอกไว้ว่า จากข้อสังเกตข้อ1ถึงข้อ7สรุปได้ว่าตรงนี้ใช่ไหมคะ ข้อ1ถึงข้อ7คือ จะอยู่ในหน้าที่170 71ถึง74นะคะนักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะตัวอย่างมันจะมีตัวอย่างอยู่ ขั้นที่1เนี่ยถ้ามีคูณหรือหารเราทำคูณหรือหารก่อนแล้วก็โดยจะคำนวณจากซ้ายไปขวาเราก็มาดู กฎของเราที่ ที่เขากำหนดไว้ข้อนี้มีบวกกับหารทำอะไรก่อนลูก ขั้นที่หนึ่งทำอะไรก่อนคะ ขั้นที่หนึ่ง
ทำบวก
บวกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ขั้นที่หนึ่งเราคำนวณไม่ใช่นะคะ ขั้นที่หนึ่งอันนี้ค่ะวงเล็บแรก นี่ค่ะ เรามีบวกกับหาร ใช่ไหมคะ จากการข้อสังเกตเราต้องจำข้อตกลงของเราขั้นที่หนึ่งก็คือคูณหรือหารถ้าข้อนี้มีคูณหรือหารเราทำคูณหรือหารก่อนโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะแล้วก็ค่อยมาเป็นขั้นที่สองก็คือบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาแต่ข้อนี้มีบวกกับหารเราต้องทำหารก่อน ใช่ไหมคะเราทำหารก่อนเพราะฉะนั้น นักเรียนเห็นวงเล็บไหมคะวงเล็บก็นำเวลานักเรียนหาผลหารกับผลบวกนะคะนักเรียนต้องหารก่อนนำ339,857 หารกับ251นะคะคือขั้นที่1เราก็ใส่ขั้นที่1คือนำมาหาร นักเรียนบันทึกตามไปได้เลยนะคะขั้นที่2นักเรียนนำผลหารนะคะที่อยู่ในขั้นที่1แล้วนำมาบวกกับ249,816นั่นคือขั้นที่2พอเข้าใจไหมคะทำในลักษณะนี้การบ้าน นะคะการบ้านแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดที่ 4.3 แบบฝึกหัดที่ 4.3 นะคะ ขอสั่งเยอะหน่อย ไม่เยอะแล้วลูกเพราะว่ามันหน่อยเดียวมันไม่ได้เยอะมากนะคะในหน้าที่76นะคะเล่มสีขาวนะคะลูกแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีขาวในหน้าที่ 4.3 เดี๋ยวนักเรียนทำลงไปในนี้ในแบบฝึกหัดได้เลยหน้า 76 กับ 77 ข้อ 1 ใหญ่กับข้อ 2 ใหญ่เข้าใจไหมคะข้อ 1 ใหญ่มี 8 ข้อนะคะข้อ 2 ใหญ่ก็มีอยู่ 4 ข้อเองนะคะแบบฝึกหัดที่ 4.3 กับ โทษทีค่ะ 4.3 ข้อ 1 ใหญ่กับข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 1 ใหญ่มี 8 ข้อ 8 ข้อนักเรียนดูดีนะคือจะทำ ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะลูก ตรงนี้ พอเข้าใจไหมคะ
ที่เท่าไหร่อะครับ
76 กับ 77 ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังให้นะคะนักเรียน ไปเปิดฟังอีกครั้งเพื่อเป็นการทบทวนนะคะแล้วก็ แล้วครูจะแจ้งไปในไลน์อีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะเนื่องจากว่าซูมมันจะตัดแล้วคุณครูก็ขอเร่งเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้จะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ของเราเลยนะคะ นักเรียนสามารถดูศึกษาและก็ตาม อันนี้จะมีแบบฝึกหัด และก็มีตัวอย่างแต่ละขั้นตอนเห็นไหมคะ ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นที่5ขั้นที่6และขั้นที่7จะอยู่ในหนังสือของเรา พอเห็นไหมคะลูก พอเห็นไหม มีใครสงสัยไหมคะ เกี่ยวกับการบ้าน
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ พอดีว่าเมื่อสักครู่มีเพื่อนเราเข้ามาใหม่ ดังนั้นคุณครูก็จะเช็คชื่อ เวลายังเหลืออีก3 นาทีนะคะ ก็จะเช็คชื่อไปก่อนนะคะ มี นัชชา
มาค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะลูกพัดประภา จรินพร กัญญาณัท นพวงศ์ ไตรคุณ ปิยธิดา จยธร วัชรพงศ์
มา ค่ะ
ปณวิทย์
ครับ
สิริลักษณ์
มาค่ะ
ชนิกา อ่างเปานี่
มา ค่ะ
อ่างเปานี่ชื่ออะไรนะคะลูก
พิทนครับ
โอเคค่ะพิทน